เงา บุญ กับตอน คู่บุญคู่บาป กับ ต้นโดยนครไทยควบคุมการแสดงจาก ลูกเป็ดปากแดง เป็นบทนิยายสนุกสนานครับ ชมแล้วไม่เครียด เอา เฮ้เอาเฮ้เอา เฮ้ ฉากแรกพบกับน้องชายลุงพลแห่งบ้านกกอก นครไทยชัยมงคล เจ้าของหนังไก่อร่อยหม้อลอย มีขายครับด้านหลังนะครับถุงละ100นะครับ ลูกเป็ดขายเองครับ แม่บอกขายเกินราคาเลย
ถ้าดาวร้ายคนล่าออกมาเบิกเลิกเกียงไกลกองเกิกประกาศ ผมก็ดาวร้ายหนึ่งในโคราชขอกราบพวงยาพวงนาน และถึงรางวัลได้น้อยแต่ผมไม่ค่อยจะเน่คอเอ็นตาเทนเต็มที่ แต่ถ้าได้แบงแดงก็คงดี จะเล่นเต็มที่ฮะเลยทัน และผมจะสืบสานตำนานศิลไม่พอลุงศิลฮะศิลศาสตร์ท่ารำคำร้องและของดีโคราชเล่นสมบทบาททุกวันและพี่น้องไกลไกลระโปรดเห็นใจตัวโกงออกมาหน้าโรงคง ปัตตร้ายโปรดฟังวาทาผม นครไทยขอฝากชื่อไว้นะทัน ชื่อนครไทยนอเตียวรโตท่านเนชื่อนครไทยนอเตียวรโตท่านเน้น และตัวผมจึงอยู่ได้ จนเป็นตำนานตำนาน
สันเหลือหน่อยเหลือเพียงซอยลอยพบกันมาหลายปี
ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
อยากขอมองพี่สันไม่ดีช่วยพี่สันสักทีอยากมีเมียสักคน
ครับขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณครับผม ขอให้รวยให้รวยนะครับแม่พ่อแกมีใจเอาเนาะ ถ้าฝนตกทั้งคืนนี่ยังไงก็ดูได้เนาะแม่เนาะ กรรมการวัดฉลาดเว้ย แต่เสียอย่างเดียวเอาไว้ใกล้เมนไปหน่อยนึง
เวลาเล่นมึงอย่าหันซ้ายถั่วออกหัวไปก่อน
ก็หันไปทางซ้ายออกหน้าเวทีกูก็เจอเมน อยู่หลังเวทีหันไปทางซ้ายกูก็เจอป้ายพี่ถั่ว
ไอ้ปากหาเหตุเดี๋ยวกูไม่กล้าไปขี่
โอ้ยก็น่าจะลบป้ายออกซะ ฮะ โอ้พี่ถั่วมานั่งดูด้วย
เออเข่าทางเลยละเด็กคนนี้
ของชอบของแกพี่ของชอบของแก แกเป็นแฟนคลับประจำไงก็ปล่อยให้แกดูเถอะเนาะฉันคนนี้ให้นามยีนว่าดาวกระจายเป็นพ่อไม้ลูกติดตั้งแต่เมียรักตายจากไปเหลือลูกสาวอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าพยอมฉันรักและก็ตามใจพยอมลูกสาวของฉันเป็นอย่างยิ่งแต่สิ่งที่ฉันดาวกระจายคนนี้เกลียดที่สุดนั่นก็คือการทำบุญบ้านไหนวัดไหนก็แล้วแต่จะมาแจกซองผ้าป่าซองกฐินที่บ้านฉันเป็นไม่ได้ฉันถือซะว่าทำบุญมันสูญเปล่า ไหว้เจ้าไหว้ศาลตะปูยังได้ลาเอากลับมากินที่บ้าน และทำงานเป็นหัวหน้าคนงานเหมืองรับใช้อยู่กับคุณหญิงลิ้นจีเมื่อก่อนเรามีหัวหน้าคนงานเก่าอยู่คนหนึ่งมีชื่อว่าไอ้ใบ ฉันกับไอ้ใบนั้นเป็นไม้เบื่อไม้เมากันไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ ฉันก็เลยหาช่องทางที่จะกำจัดไอ้ใบ โดยหลอกให้ไอ้ใบนั้นมันลงไปในเหมืองเพชรเหมืองพลอยของคุณหญิงลิ้นจีฉันดาวกระจายคนนี้นั่งอยู่บนรถแทรกเตอร์รีบขับรถแทรกเตอร์เกรดดินกลบไอ้ใบตายทั้งเป็นเรียบร้อยไปแล้วศัตรูตัวแรกแต่เมียของไอ้ใบยังอยู่มีชื่อว่าอีทองลูกของมันอีกสองคนคนโตเป็นผู้ชายมีชื่อว่าไอ้บัวพรมคนเล็กเป็นผู้หญิงมีชื่อว่าทับทิมฉันพยายามสั่งห้ามพยอมลูกสาวของฉันอยู่เสมอกับครอบครัวอื่นคบหาสมาคมพูดคุยได้แต่กับครอบครัวของอีทองฉันกลัวว่าเรื่องไม่ดีไม่งามมันจะเกิดขึ้นระหว่างครอบครัวของฉันทั้งสองครอบครัวโทรศัพท์ด่วนจากคุณหญิงลิ้นจีโทรศัพท์มาหาฉันดาวกระจายคนนี้บอกให้ลงไปหาด่วนที่ตึกหลังใหญ่อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณหญิงลิ้นจีนั้นจะมีธุระอะไรฉันดาวกระจายคนนี้ได้รับใช้เดี๋ยวจะต้องลงไปหาคุณหญิงท่านก่อนจะดีกว่าเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เชื่อข้าแช่คามข้าแช่คามทะลกมันออกมาให้หมดทะลกมันออกมาให้หมดเธอมันฆ่าควายมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ถ้าแชร์ค้างถ้าแชร์ค้างถ้ารถแล้วนั้นเอาตาให้หมดถ้ารถแล้วนั้นเอาตาให้หมดพันข้าปลาพันข้าปลาไปเอาปีล่าสัตว์เอาปีล่าสัตว์
วันไหนลิเกเล่นดีก็มีคนเชียร์ลิเกไม่เชียร์หาคนเชียร์ก็ไม่มี แล้วศักดิ์ศรีของเราชาวคณะก็ได้ทำการแสดง ดาวและนครไทยชัยมงคลผ่านไปนอกการต่อจากนี้ไปบทบาทการแสดงของหนูจอมซิ่งน้องอิงอิงพระเขาวดี สิมานครฮะ
กราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ ฉากนี้ ตอนแหล ออกแล้ว
สุดยอด
โอ้ยตบมือเสียงตัวเอง กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ กราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ฉากนี้ตอแหลออกแล้วเลี้ยวแรงไม่ผ่อนไม่อ่อนไม่แผ่วเล่นกันแบบคล่องแคล่วไม่เคยเขาเอื้อมกันนนบทหนักตรงนี้มันต้องมีละชิ้นดีชิ้นเด่นอย่าเพิ่งหนีหายเดี๋ยวจะร้ายให้เห็นฉากนี้ลุกเล่นใส่เตินคนดูที่มาละบอกอีนางคนนี้แม่แม่ที่มาละบอกอีนางคนนี้ ตอแหลแบบไม่มีใครเจอใครเจอ
ฮัลโหล นี่ครับสุดยอดของทีมงาน รับรองครับดารานักแสดงวัยรุ่นล้วนๆ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ที่มาจากมาตะโกด้วยนะคะ เอาคุณจอกน้อยนั่งตรงไหนคุณจอกน้อย ยังไม่ยกมือเลย
ไม่มาดูดอกไอ้เป็ดไม่ค่อยออกจัง
กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แม่แม่พับพายังจำน้องอิงได้ไหมเนาะ จำได้ไหมแม่ เอาคือยังเงียบแท้ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร น้องอิงคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความตอแหลนะแม่ ฉันเองนะคะ คุณหญิงลิ้นจี
ดาวไล่ดาวไล่
จ๋า
หลวงพ่อมาบอกอย่าเล่นกันเสียงดังหลาย
อ่ะทำไมอ่ะ
เมนต้องการพักผ่อน
ว้าย โอ้โหสร้างเมนมาให้นอนหรือไงเนาะ ฉันเองนะคะคุณหญิงลิ้นจี เป็นเศรษฐี ใหญ่นะคะ
ไม่เล่นเถอะ
เศรษฐีใหญ่ เป็นเศรษฐีเมืองเพชรเมืองพลอยอยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะผัวนี่ได้ตายหาตายของไปแล้วนะคะแม่คะ มีลูกชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่าโกศลตอนนี้ฉันนะคะส่งให้ไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็มีหัวหน้าคนงานอยู่หนึ่งคนโอ้ยเป็นคนใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อเลยค่ะวันนี้ตั้งใจนะคะจะให้ไปเก็บหนี้เก็บสินยังไม่มาเลยป่านนี้
คุณหญิง ผมดาวกระจายไหว้ด้วยครับ
โอ้โห มาให้คุณหญิงจุ๊บเหม่งสักทีสิ
เอ๊ะคุณหญิง
จ้า
มาปีนี้หน้าคล้ำไปนะครับ
ว้าย ถ้าฉันอยู่ตรงนี้จ้ะท่านดาวกระจายไปไหนมาเนี่ย
โอ้โห อ้าวก็พอคุณหญิงโทรศัพท์ไปตามผมผมก็รีบบึ่นรถมาว่าแต่คุณหญิงเถอะนะครับโทรศัพท์ไปตามผมตั้งแต่ตี 4 ตี 5เนี่ยมีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าครับคุณหญิง
ก็มีนะสิอยากจะให้ท่านดาวกระจายนี่ไปเก็บหนี้ให้หน่อย
ใจผมไปเก็บหนี้ให้
ใช่
วันนี้จะไปเก็บตลาดไหนครับตลาดกระโทกนี่
ไปเก็บเจดาให้สัก200สิ
โอ้ยจะตั้งแผงไหมนะฝนตก เห็นแกลงเฟซตกมาไรแกกันลงเฟซมานั่นฝนตก
จ้องแต่จะด่าฝนนะเจดา
วันนี้ใจผมไปเก็บเงินที่ไหนครับ
ชลบุรี
ชลบุรี
ใช่
ไปวันนี้เลย
ไปวันนี้เดี๋ยวนี้เลย
ไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้คงจะไปไม่ได้แล้วครับนายมาปีนี้ไม่รู้มันเป็นยังไงไอ้ตัวผมเป็นคนลึกก็เริ่มแก่ไอ้รถของผมน่ะมันก็เริ่มเก่าที่สำคัญที่สุดรถผมน่ะไฟไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับ
ทำไมอ่ะ เอาไฟไม่ดีก็เอาไปซ่อมที่ดาวกระจาย
โอ้ยซ่อมก็ซ่อมไม่ได้แล้วครับนาย
ทำไม
ที่ว่าไฟไม่ดีนี่ไฟเน้นมันจะยืด
เฮ้ยคนละทางเลยอย่างนี้
เอาคุณนายจะไม่ช่วยผมหน่อยเหรอครับ
โอ้ยช่วยไม่ได้ เอ๊ะของใครนะ
โอ้ยสองคนเนี่ยถือมาสองใบขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เอา
ขอบคุณมากครับ
มาคนเดียวนี่แม่ สี่
สี่คนวันนี้
ได้ร้อยเดียวอยู่เลยเด็ก
ข้ามาสี่คนถามจริงๆถึงเดือนมาอะไรแกจิอ้วนก็ครับ
<laughs> แม่แกรักษาหุ่น แบ่งเอาน้องอิงไปเด้งแม่เอ้ย
รู้จักกับแกตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วอยู่หุ่นไหนแกก็อยู่หุ่นนั่น ดูพ่อวะ แต่ก่อนใส่กางเกงเอว28
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ปีนี้34เลยเหรอกางเกง ครับผม อ๋อครับครับครับ
แม่บอกหวย
โอ้เมียบอกหวย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
อ๋อ โอ้เอามาครับเอามา
อร่อยอร่อยแม่ใบมะกรูดเชิงกรอบของเขาเด
เดี๋ยวกูถีบไปเลยแม่กาไก่อร่อยใบมะกรูดกรอบกว่าเขาพูดยังไงวะ
ถุงละ50 บาทได้จักขีดนึงนี่แหละแม่
เท่านั้นก็เอาเถอะ ราคาหนังสดโลหนึ่งตั้ง35 บาท
โอ้เขาไม่ขายกันแล้วของน่ะ
ทำไมล่ะอันนี้ขายของไม่ค่อยดีพ่อกับว่าที่ขายอย่างอื่นดอกเอง
ขายอะไรพ่อ
ขายตัวจะกี่มีใครซื้อไม่รู้
โอ้ย
แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับนายในเมื่อรถผมมันไปไม่ได้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวรถฉันไปก็ได้
อ๋อเมื่อวานนี้เห็นไปถอยมาใหม่
ใช่
ป้ายแดงแป๊ดเลยถ้าอย่างนั้นขอประเดิมมีคันป้ายแดงกันแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้แต่การไปเก็บหนี้ครั้งนี้นะ
ทำไมล่ะครับนาย
เงินอย่าให้ขาดตกบกพร่องอย่าให้มันล่วงมันหล่นแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
อ๋อครับครับรับทราบครับ
แต่ถ้าขัดคำสั่งของฉันน่ะ ท่านดาวกระจายกลับมาฉันจะให้ออกจากงานทันที
รับทราบครับนาย เดินระวังตกร่องนะครับ และพูดแค่พอรู้เรื่องจะได้ไม่เปลืองเวลาและเกรงใจ พระนายนาหญิงนะ อันนี้เอาแบบพระใจละไว้จ้าจ้าแล้วให้เข้าชามละไม่ช้า จะรำจะร้องเอาแค่พอรู้เรื่องจะรำจะร้องเอาแค่พอรู้เรื่องจะได้ไม่เปลืองค่อยเวลา
ดาวกระจายตรงดิ่งเข้าสู่จังหวัด จันทบุรี ออกจากจันทบุรีเข้าสู่จังหวัดชลบุรีครับหมายมั่นปั้นมือจะไปเก็บหนี้เก็บสินนอกการต่อจากนี้ไปบทบาทการแสดงของพระเอกหนุ่มที่ท่านอยากรู้จัก น้องปั๊บเกียรติขจรพรฤาษี
เช็คเช็ค โลตัส
ขอน้อมประนมบทนำ ผมขอ อารามพระบท ด้วยอรรถรส รับรางวัลก่อน ขอบคุณเฮียขอบคุณเจ๊นะครับ ใครมาให้รางวัลลิเกขอให้รวยๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณและน้ำใจครับ
ด้วยอรรถรส คำคม กราบท่านผู้ชมหญิงชาย ชมศิลปะ แปลกๆมีสอดแทรกภาสิทธิ์ ผิดชอบชั่วดีชีวิต ชมแล้วไปคิดแก้ไข อย่าเคร่งเครียดขึงขัง นั่งชมกันอย่างสบาย กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับชาวพระพานะครับแล้วก็พี่น้องโชคชัยทุกท่านเลยนะครับ ครับตรงนี้ ได้อย่างนี้เอาสัก10 ฉากได้ไหม
ขอบพระคุณและน้ำใจที่มอบให้ครับ อีกสักครู่กับน้องอาร์ตพานเพชร น้องเบนศิวกรน้องอาร์มพีรพล
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับจากคุณแม่ชาวพระพานะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับท่านอื่นเลยนะครับ เสียดายออกแต่หัวค่ำก็ไม่ให้ลงตอนหัวค่ำ ไม่งั้นจะร้องเพลงแล้วก็เดินกวาดให้เรียบเลย หยอกเล่นนะครับ ผมเองมีชื่อว่าสมชายครับ สมชายคนนี้บ้านเดิมเนี่ยอยู่โคราช แต่ทุกวันนี้ มาเรียนกฎหมาย อยู่ที่กรุงเทพ เพื่อนก็มีอยู่มากมายครับ แต่ที่สนิทกันมากที่สุดนั่นก็คือเจ้าโกศล เจ้าโกศลนี้เป็นเพื่อนที่รักกันมากมีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ วันนี้เราเรียนจบแล้ว ตั้งใจจะไปลาเพื่อนเพราะเพื่อนก็เรียนจบเหมือนกันต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านรีบไปหาเพื่อนรักของเราจะดีกว่า ยกมือขึ้นวันทา ได้ออกมา หน้าเวทีนะโมสัมโพธนีกราบท่านที่ มีเมตตาขอบคุณน้องหน่อยครับ ก้มกราบทั้งหญิงและชายคุณย่าคุณยายคุณนายเจ้าข้า ฝากชื่อไว้ สักครา ผมชื่อว่าเกียรติขจร ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมรักยังไม่รวยขาดคนช่วยขาดคนเชียร์เป็นน้องใหม่ ไร้ลูกเมียคิดแล้วเพลีย รถยังผ่อน ผู้ชมทั้งหญิงและชาย มาเรียงรายอย่าแรมร้อน รักไว้ และวิงวอนออกมาอ่อนเป็นกลอนลิเก
บทบาทการแสดงของพระเอก ที่ท่านอยากรู้จักน้องป้าเกียรติขจรพรฤาษี บุตรชายของคุณพ่อ จุฬาทองพรฤาษีลิเกดังเมื่อครั้งอดีต ดูการรำของน้องป้าเกียรติขจรครับ
เราเทส 1 2 3 เทส